เด็ดครับเด็ด
เตรียมการเตรียมการครับ
รอแล้วบ้าง
หมุนที่หมุนที่หมุนที่
แรงมาไหนหมดวะ
อยู่ตองแตงตองแตงอยู่ จิ๊บโอเคสำเร็จเรียบร้อยครับ สวัสดีครับมาพบกับทีมงานเด็กสร้างทางครับ วันนี้มาดูยกรถบดคันเล็กลงครับ มาซ่อมถนนครับสาย ท่าช้างอำเภอบางกลำจังหวัดสงขลาครับ เตรียมที่จะยกรถบดเล็ก รถบดเล็กลงครับ ลูกหมาคันแรงเหมือนเดิมครับสาไกครับ ใช้รถเครนยกลงเลยครับ อ๋อกำลังเอาขาเครนลงครับ อ๋อเตรียมการเตรียมการครับ เอาขาเครนลงก่อนครับ ยกลงเลยเหรอ
ยกลงแล้ว
ยกรถเหรอ
รถ ลูกม้าตัวเท่าเต็ด
เตรียมพร้อมครับ โซเกียวไว้แล้ว โซเกียวไว้แล้ว ยกลงเลย อ๋อ อืด สาไกคันแรงครับสาไก <laughs> นี่กำลังดำเนินการเกี่ยวโซ่อยู่ครับ <laughs>
ต้องอธิบายหรอก
เดินเวียนรอบลูกมาโอ้เดินมาฝั่งนี้ครับฝั่งโน้นมองไม่เห็น <laughs> อึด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  แล้วแล้วแล้ว เตรียมการเตรียมการครับ
รอแล้วบ้าง
มุนตีมุนตีมุนตี
เอ้ยแรงมาแรงหมดวะ
อยู่ตองแตงตองแตงอยู่ จิ๊บโอเคสำเร็จเรียบร้อยครับ อยากดูดิสตาร์ทติดไหม <laughs>
นายก็ขั้นเบอร์สิบแปดแล้ว
กำลัง ลองเครื่องลองเครื่องก่อน ลองเครื่องดูซิว่ามันจะติดไหมครับ ไม่ได้ใช้การนานครับวันนี้จอดไว้เป็นปีแล้วครับ <laughs> จอดไว้เป็นปี
ขอหัวก่อนเลยบ้า ขอหัวนี่สตาร์ทโลด
เป่าหัวให้มันไหม้เลยครับ รุ่นนี้ต้องเป่าหัวครับ เป่าหัวนานๆเลย คันเร่งคันเร่ง
ดับเครื่องทำไมติดแล้ว
ตัดไม้ตัดไม้ โอเค เสร็จเรียบร้อยครับเครื่องฟิตสตาร์ทติดง่ายครับ เออ รอเลยแรงแรงแรง แรงแรงครับ ไปแล้วไปแล้วไปแล้ว แรงจริงๆ โอเคครับลงเสร็จเรียบร้อยครับ เจอกันคลิปหน้าครับ
กี่แพ้
จัก
กี่แพ้